ตำรวจญี่ปุ่นทลายแก๊งค้าบริการทางเพศพูดราคาถูกเล็งเป้าขายชายชาวต่างชาติคำว่ากะสีรูเนี่ยไปไหนก็เจอยกเว้นที่พัทยา <laughs> ไปตรวจเท่าไหร่ก็ไม่เคยเจอ ก็ตั้งแต่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ แต่แอดมินพี่ซัมมี่เนี่ยเพิ่งจะเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้สำนักข่าวไมนิจินะคะ รายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ได้จับกุมชาย เจ็ด คนค่ะ หลังจากที่เขาเนี่ยถูกกล่าวหาว่าบังคับให้ผู้หญิงค้าบริการทางเพศพูด โดยเฉพาะให้แก่ชาวต่างชาติภายในย่านสถานบันเทิงคาบุกิโจ ย่านชินจูกุหนึ่งในผู้ต้องหานั้นนะคะ ทราบชื่อคือนายคาซุกิซูโดะวัย ห้าสิบสี่ ปี เป็นเจ้าของซาลอนทำผมนะคะ ชื่อว่าสปารากุนะคะ จากการสอบปากคำนายซูโดะนะคะเขายอมรับว่าเขาเนี่ยโฆษณาว่าเป็นที่บ้านของเขาเนี่ยที่ร้านของเขาเป็นล่องซุ่งขายกระสีรูในราคาที่ต่ำนะพร้อมยึดของกลางนะคะเป็นเงินสดสกุลแบบต่างชาติหลายๆชาติเลยไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีใต้อินเดียอาเจนดอลลงดอลลาร์อะไรเงี้ยก็คือเงินหลายสกุลขนาดนี้บอกเลยลูกค้านานาชาติหนึ่งในพนักงานวัย ยี่สิบ ปีนะคะที่ถูกจับกุมแล้วก็เกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าวเนี่ยทางร้านเนี่ยอนุญาตให้ลูกค้าจ่ายเงินด้วยสกุลเงินของตนเองไม่ว่าลูกค้าจะมาจากประเทศไหนประเทศใดมุมไหนก็ตามถ้ามีเงินสดเป็นของประเทศนั้นๆก็รับเงินหมดค่ะเพราะว่าก็ร้อนเงินยังไม่พอนะคะมีคู่มือในการจ่ายเงินเพื่อซื้อกระสีรูอีกด้วยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเชื่อว่าการจับกุมในครั้งนี้เนี่ยถือเป็นการเปิดโปงขบวนการขายหลีหูขนาดใหญ่ที่สุดที่มุ่งเป้าหาเงินจากชาวต่างชาติโดยกระสีรูนั้นนะคะส่วนใหญ่เป็นกระสีรูแถวสาสวนสาธารณะโอคุโบะอยู่แล้วเออคือผู้หญิงเนี่ยเขาต้องการเงินอยู่แล้วเป็นกระสีรูอยู่แล้วหรือบางคนนะคะเป็นผู้หญิงที่ต้องการหาเงินเพื่อที่จะเอาไปเปย์ผู้ในบาร์โฮสเออขายลีหูไปเปย์รวยคุยนี่นะคะมีที่ญี่ปุ่นไม่ได้ที่เดียวที่ไทยก็มี